'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับช่วงของวันอาทิตย์ คืนวันอาทิตย์นี้คิดถึงทุกคนมากเหมือนเดิมค่ะ สิบเก้า กันยายนแล้ววันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันแวมก็มีเรื่องราวดีๆของคนที่เรารักนะคะไม่ว่าจะเป็นเซียวจ้านหวังอี้ป๋อรวมถึงอาเฉิงกันด้วยก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวต่างๆวันนี้ Happy Birthday ให้กับคนที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะคะวันที่ สิบเก้า กันยายนรวมถึงอาเฉิงของเราน้องเล็กจากบ้านบัวนะคะปรมาจารย์ลัทธิมารเฉินชิงลิ่งวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของอาเฉิงขอให้อาเฉิงมีความสุขมากๆอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วแต่หน้าเด็กมากจริงๆค่ะและวันนี้อาเฉิงก็มีอัพภาพแบบน่ารักค่ะใส่ชุดเยี่ยมยีนไปถ่ายภาพที่ทุ่งดอกไม้เพราะว่าความที่บอกว่าสวัสดีอายุ ยี่สิบห้า อาเฉิงของเรานะคะก็มีพื้นเพนะคะบ้านเกิดอยู่ที่จิ๋วเจียงมณฑลเจียงซีซึ่งก็อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนและอาเฉิงของเรานั้นก็รักเรื่องราวของการร้องเพลงค่ะและเมื่อจบการศึกษาจากชั้นโรงเรียนประถมเนี่ยแม่ของอาเฉิงค่ะได้พาอาเฉิงเข้าไปที่กรุงปักกิ่งและหลังจากนั้นค่ะในตอนที่อายุ สิบห้า ก็ได้เข้าศึกษาในโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นในสังกัด China Conservatory of Music ค่ะและในขณะที่เรียนอยู่ค่ะอาเฉิงก็ได้รับรางวัลได้รับเงินด้วยจากกลุ่มโรงเรียนมัธยมแห่งการแข่งขันร้องเพลงนานาชาติของจีนและอีกหนึ่งรางวัลสำคัญก็คือรางวัล Peacock Cup Vocal Music Grand Prix และก็ยังมีรางวัลจากการร้องเพลงอีกหลายรางวัลมากๆค่ะและก็ยังได้รับทุนการศึกษาระดับมืออาชีพจากโรงเรียนหลายครั้งเลยในเรื่องของการแสดงค่ะหวังจั่วเฉิงของเรามีความสามารถในการร้องโอเปร่ามากๆก็ได้มีการแสดงละครเพลงและโอเปร่ากันอีกหลายครั้งหลายคราวค่ะจากนั้นเนี่ยอาเฉิงก็เข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่ Central Academy of Drama เป็นสถาบันอันทรงเกียรติในกรุงปักกิ่งโดยสำเร็จการศึกษาด้านโอเปร่าค่ะนั่นก็เป็นประวัติย่อๆนะคะส่วนผลงานซีรีส์ของอาเฉิงที่รอ on air อยู่นั่นก็เพียบไปหมดเลยค่ะหลายเรื่องมากๆเป็นกำลังใจให้อาเฉิงของเราต่อไปนะคะสำหรับนักแสดงที่มากฝีมือและก็น่ารักท่านนี้ วันนี้เป็นวันสำคัญมากจริงๆสำหรับคนที่เป็นปีเตอร์แพนแฟนคลับของเซียวจ้าน วันนี้เมื่อ ห้า ปีก่อนตอนที่แวมเองก็ยังไม่รู้จักเซียวจ้านเลยในตอนนั้นถ้าหากว่าย้อนเวลากลับไปได้ค่ะก็จะไม่เป็นแฟนคลับใครเลยนะคะย้อนเวลากลับไปเป็นแฟนคลับของเซียวจ้านคนเดียวเท่านั้นแต่มันก็เป็นไปไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าแวมเพิ่งจะมาเจอเซียวจ้านตอนที่แสดงซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารหรือว่าเฉินฉิงลิ่งถึงแม้ว่าจะเพิ่งเจอไม่กี่ปีค่ะก็สัญญาว่าจะเป็นแฟนคลับที่น่ารักของเซียวจ้านตลอดไปวันนี้เมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมานะคะก็มีการปล่อยคลิปเดี่ยวของเซียวจ้านในฐานะที่เดบิวต์เป็นสมาชิกคนที่ แปด ของวง เอ็กซ์ ไนน์ ค่ะความหล่อความน่ารักเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนจริงๆเลยนะคะ เห็น teaser ของโฆษณาสวิลลิ่งและตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ มันไม่กี่วินาทีแต่ว่าอยากจะดูมากๆ นอกจาก teaser โฆษณาแล้วสวิลลิ่งก็ยังมาพร้อมกับข้อความด้วยที่บอกว่ากลั้นใจฟังข่าวว่าคุณกลับมาแล้ว ตั้งตารอคอยคุณกลับมาเดือนพฤษภาคมเซียวจ้านแปลงร่างมาในลุคที่ดูแข็งแกร่ง และนำจิตวิญญาณของแฟชั่น และเขาก็มาเชิญชวนให้เราคอมเมนต์เดาด้วยค่ะว่า brand spokesperson ของสวิลลิ่งนั้นจะมาในลุคไหนกันต่อไปในช่วงวันที่
大家好，我是真力时品牌代言人肖战，
สิบเจ็ดค่ะเซนิตนั้นมาพร้อมกับเซียวจ้านที่มาอวยพรให้กับเราในช่วงของเทศกาลไหว้พระจันทร์
探索星河秘境，谱写乐之颂歌。
แล้วก็มีข้อความดีๆที่อวยพรพวกเราด้วยบอกว่าขอให้ชีวิตเปรียบเหมือนพระจันทร์เต็มดวงและความฝันนั้นขอให้เป็นจริงแล้วก็ในส่วนของเซียวจ้านค่ะเซียวจ้านบอกว่าสวัสดีครับทุกคนผม brand spokesperson ของเซนิตเซียวจ้านนะครับสำรวจกาแล็กซี่ลึกลับเขียนบทกวีชื่นชมดวงจันทร์ผมขอให้ชีวิตทุกคนนั้นเป็นดั่งพระจันทร์เต็มดวงความฝันนั้นขอให้เป็นความจริงสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์ครับแล้วขอให้เซียวจ้านมีความสุขในช่วงของเทศกาลไหว้พระจันทร์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
祝大家生活如明月，梦想皆可成，永不间断。大家好，我是真力时品牌代言人肖战，探索星河秘境，谱写乐之颂歌。祝大家生活如明月，梦想皆可成，不间断。大家好，我是真力时品牌代言人肖战，探索星河秘境。
รวมถึงทีมงานของเซียวจ้านทุกท่านด้วยส่วนท้ายการอัปเดตของเซียวจ้านที่โมซันในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด เหมือนกันค่ะเซียวจ้านบอกว่าสวัสดีครับ ผมคือ
嗨，
brand spokesperson ของโมซันเซียวจ้านนะครับมาสู่กับแว่นตาอัจฉริยะชมใหม่โมซัน
我是陌生眼镜品牌代言人肖战，和我一起玩转陌森，
Smart Eyewear ด้วยกันกับผมนะครับ
全新智能。
เขาไว้ปอของหวังอี้ป๋อค่ะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเจ็ด นั้นก็มีแชร์โพสต์จากทางด้านของชาแนลด้วยช่วยโปรโมทนิทรรศการน้ำหอมของชาแนลก็คือแชร์คลิปมาจากทางด้านของชาแนลค่ะ ในนี้ก็จะมีซูเปอร์สตาร์หลายๆท่านด้วยกัน อย่างคุณโจซินนะคะ คุณวิกตอเรียซ่งอะไรแบบนี้อีป๋อมีข้อความบอกว่าสัมผัสนิทรรศการน้ำหอมชาแนลกลิ่นหอม เสียง และสีสัน นิทรรศการที่มีสัมผัสอันหลากหลายนั้นกำลังอยู่ในช่วงนับถอยหลัง พาตัวเองเข้าไปในเมืองน้ำหอมสำหรับสุภาพบุรุษที่มีสีฟ้าคราม ตามหากลิ่นอายแห่งอิสระหวังอี้ป๋อ Official ในวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ อัพภาพอี้ป๋อมา สอง เซตด้วยกันหล่อจัดทั้ง สอง เซตเลย อย่างเซตแรกค่ะเขาก็บอกว่าอี้ป๋อตุ้ยจ้างนำสมาชิกคลื่นลูกแรกของทีมอี้ปัวหวังจ้า Battle State นักสืบ วิเคราะห์แนวคิดออกแบบท่าเต้นและสังเกตอย่างพิถีพิถันเจอกันวันนี้ สิบสองนาฬิกาและอีกเซตหนึ่งเก้าภาพหล่อบาดใจเหมือนเดิมกับข้อความที่บอกว่ากฎการจับคู่แบบคลาสสิกที่รังสรรค์กางเกงทรงตรงขาบานย้อนยุคสีดำและก็สีขาว พร้อมปลดปล่อยแฟชั่นแนว street แบบใหม่เรียบง่าย นอกจากนั้นก็ยังมีข้อความแทนใจแฟนคลับด้วย ขอถามคุณสักนิดฉันขอนั่งเบาะหลังของจักรยานคุณได้ไหมคะ ขอบคุณการอัปเดตด้วยค่ะหวังอี้ป๋อ Official พร้อมกับการแจ้งเวลาด้วยสำหรับการเปลี่ยนแปลงเวลาออกอากาศ Street Dance of China นะคะซีซั่นที่ สี่ ในเว็บปอ Official นะก็แจ้งการปรับเปลี่ยนตารางเวลาการออกอากาศด้วยสำหรับ อี พี ที่ หก ก็คือเลื่อนการออกอากาศนะคะ จริงๆต้องออกอากาศตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วง สิบเก้านาฬิกาก็เป็นมาออกอากาศในวันนี้ช่วง สิบสองนาฬิกาค่ะ ตามเวลาประเทศไทยก็จะเป็น สิบเอ็ดนาฬิกาขอชื่นชมหวังอี้ป๋อด้วยค่ะ ฝีมือการเต้นพัฒนาแบบสุดๆในทุกสไตล์จริงๆ นี่อยู่ อี พี ที่ หก แล้วยิ่งดูก็ยิ่งสนุกค่ะ เป็นกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อรวมถึงหัวหน้าทีมทุกๆท่านกันด้วย และ Street Dance of China ก็ยังอัพภาพอี้ป๋อกันอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างในภาพนี้ก็บอกว่าเสือดำสุดคูลควบคุมสนามได้อย่างแข็งแกร่ง อี้ปัวตุ้ยจ้างนำทีมอี้ปัวหวังจ้ามาระเบิดเวทีทำให้ผู้ชมนั้นต้องตะลึง ตรงนี้สำหรับ อี พี ที่หก แล้วก็ อี พี อื่นๆ ก็สามารถที่จะชมกันได้ทางโยคูใน YouTube ค่ะ หรือว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันของโยคูก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน รายการ Day Day Up มาให้ความรู้เราอีกแล้วค่ะ ในเรื่องราวของชีววิทยาและเรื่องราวของการสำรวจธรรมชาติ อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างนะคะ มีทั้งแมลงต่างๆค่ะ มีทั้งหินจากดวงจันทร์ พูดถึงรายการ Day Day Up แล้วคิดถึงเฟิงเกอร์มากๆเลยค่ะ คุณเฉียนเฟิงนะคะ หรือว่าคุณออสการ์เฉียน เห็นหวังอี้ป๋อที่ไหนก็จะเห็นเฟิงเกอร์ที่นั่นนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่ outdoor ถ่ายนอกสถานที่ ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฟิงเกอร์นั้นเป็นยังไงนะคะ ส่งความห่วงใยไปถึงเฟิงเกอร์ด้วยจริงๆค่ะสำหรับคุณเฉียนเฟิง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Day Day Up กันด้วยขอบคุณสำหรับการอัปเดตด้วยค่ะ ก็มีภาพหวังอี้ป๋อหล่อๆให้เราได้ชมกัน แล้วก็วันนี้ on air ช่วงสี่ทุ่มของประเทศจีนด้วยสามทุ่มประเทศไทย หวังเปาเปากับสถานีอาหารเช้าของหวังอี้ป๋อนะคะ ในตอนที่สามมาแล้วในช่วงวันที่สิบเจ็ด เขาก็บอกว่าเพื่อให้รูปร่างที่ดีกำลังสงสัยว่าควรจะทานอาหารมื้อเช้าหรือเปล่า มื้อเช้าจาก spokesperson หวังอี้ป๋อ หวังอี้ป๋อกับข้าวโอ๊ตเพื่อสุขภาพ สำหรับสถานีอาหารเช้าของหวังอี้ป๋อแวไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าถ้าหากว่ามีสถานีอาหารเช้าของหวังอี้ป๋ออยู่จริงๆในโลกใบนี้ คาดว่าคงจะต้องต่อแถวยาวเหยียดไปถึงดาวอังคารแน่ๆเลยนะคะ และในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะ เหล่าสินค้าต่างๆก็มีอัพภาพอี้ป๋อและก็อวยพรกันด้วย อย่างเช่นมินิเมดก็มาอวยพรพร้อมทั้งโปรโมชั่นค่ะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีไหลเฟนด้วยนะคะ รวมถึงเอลมาเขาก็บอกว่ามอบไอเดียใหม่ให้กับคนในเทศกาลไหว้พระจันทร์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน นอกจากนั้นวันนี้ทางด้านของคอเกตก็ยังมีอัพโฆษณาของหวังอี้ป๋อกับคอเกตด้วยนะคะเขาก็บอกว่าเพื่อสุขภาพฟันที่แข็งแรง แล้วก็มีรอยยิ้มที่มั่นใจตลอดเวลา วันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายนเป็นวันดูแลฟันของจีนร่วมกับ spokesperson หวังอี้ป๋อปกป้องสุขภาพช่องปากไม่เพียงแค่วันนี้เท่านั้น แต่ก็ต้องดูแลฟันให้ดีในทุกๆวัน มาถึงเรื่องราวของการโหวตกันบ้าง ก็มีรางวัลที่ในประเทศไทยนะคะ จากเว็บไซต์สยามซีรีส์อวอร์ดเขามีการจัดรางวัลขึ้นมาหลายรางวัลกันเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงของปีนี้ ที่จะมอบให้กับซีรีส์ต่างๆ ที่มีการ on air ซีรีส์เรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซาน แล้วก็ซีรีส์เรื่องนางโจรค่ะ ก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงในสาขาของรางวัลซีรีส์ออนไลน์ยอดนิยมกันด้วย แวมก็ได้ทำคลิปนะคะ เชิญชวนทุกคนให้ไปโหวตกันแล้วเมื่อวานนี้ที่ TikTok คนที่เล่น TikTok อยู่อาจจะมีผ่านตากันไปบ้างนะคะ นี่ก็เป็น account จริงๆของแวมนะคะ ก็มี account เดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนเสียงที่ได้ยินจากที่อื่นนะไม่ใช่แวมนะคะ แล้วก็สำหรับการโหวตที่เว็บไซต์นี้ค่ะ ก็มีการโหวตแบบเสียเงินแล้วก็โหวตแบบฟรีด้วย แต่ว่าเราสามารถที่จะโหวตได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น วิธีง่ายๆคือสมัครสองครั้งค่ะ โหวตให้ทั้งนางโจรและตำนานจอมยุทธภูตถังซานเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อค่ะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ถามแวมนะคะเรื่องราวของ fic ค่ะ playlist ของ Don't Touch My Heart ขอโทษได้โปรดอย่ารักผม หรือว่าจะเป็นเรื่อง The Bodyguard ผู้ชายฆ่าใครแต่แวมก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่นำ playlist ออกไปสำหรับคนที่ฟังอยู่ แล้วก็ตั้งให้เป็นส่วนตัวค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มีคนนั้นสามารถที่จะฟังได้ แวมขอเคลียร์ปัญหาต่างๆให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ แล้วก็จะนำเข้ามาใส่ใน playlist ใหม่ค่ะ น่าจะไม่เกินวันนี้ตอนดึกๆ แล้วก็สำหรับ fic เสียงเรื่องล่าสุด My Love My Robot ตรงนี้ต้องบอกว่าแวมเครียดมากจริงๆค่ะสำหรับการทำ fic เรื่องนี้ เนื่องจากว่าแวมอัพช้าก็มีคนมาบ่นแล้วก็พูดจาไม่ดีค่อนข้างที่จะหลายคนเลยทีเดียว แวมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะเอายังไงดีจะทำต่อหรือว่าจะหยุดเพราะแวมเองก็รู้สึกไม่สบายใจมากจริงๆค่ะ คืออัพช้าก็บ่นก็ว่านะคะ บางคนคือมาแรงมากๆ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับบางคนที่แวมเข้าใจผิดนะคะ ก็มีการคอมเมนต์ตอบกลับไปที่แบบแรงๆ ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ ก่อนที่เราจะบ๊ายบายกันไปในวันนี้แวมก็มีข้อความดีๆจากเซียวจ้านมาฝากด้วย ซึ่งก็เป็นข้อความของเซียวจ้านจาก vlog หนึ่งค่ะเซียวจ้านบอกว่าเก็บรักษาความผูกพันนี้ไว้ให้ยาวนานและมั่นคง ถึงแม้ว่าหนทางข้างหน้าจะไม่ได้ราบรื่นสว่างไสวทว่ายังเปี่ยมไปด้วยความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรทุก